สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางทีมงานด้วยนะครับ ความคืบหน้า วิษณุอุบรายละเอียดคำชี้แจงนายกเผย ตรวจสอบสามชั้น รับครั้งนี้เข้มงวดเป็นพิเศษ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาที สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายวิษณุเครืองามที่ปรึกษาของนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี ถึงคำชี้แจงต่อศาลรัฐธรรมนูญของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี กรณี สี่สิบ สว ยื่นให้พิจารณาวินิจฉัย ความเป็นรัฐมนตรีของนายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี กรณีการแต่งตั้งนายพิชิตชื่นบาน เป็นรัฐมนตรี เนื่องจากขาดคุณสมบัติ โดยนายวิษณุเครืองามกล่าวว่า ตนได้ตรวจดูแล้ว และส่งไปให้กับหน่วยงานต่างๆได้ดูด้วย เพราะมีหลายชั้น ตั้งแต่ยกร่างตรวจดู และสอบทาน รวมแล้ว สาม ชั้น ก่อนที่จะส่งขึ้นไป โดยนายกรัฐมนตรีระบุว่าส่งไปศาลรัฐธรรมนูญตั้งแต่วันศุกร์ที่ เจ็ด มิถุนายน ซึ่งตนเป็นแค่คนตรวจเท่านั้น ไม่ได้ร่างเอง ทีมกฎหมายนายกเป็นฝ่ายร่าง ตนถือเป็นคนหนึ่งที่ช่วยตรวจ ที่ผ่านมาก็มีการประชุมกัน ถ้าเห็นว่ามีอะไรที่ควรจะปรับปรุงก็ปรับกันไป บางทีตนก็ยอมเขา บางทีเขาก็ยอมตน ผู้สื่อข่าวถามว่า ถือว่าสมบูรณ์แล้วใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าสมบูรณ์หรือไม่ตนไม่รู้ เพราะทำได้แค่นั้น เมื่อถามว่าเท่าที่ดูแล้ว ศาลรัฐธรรมนูญจะขอคำชี้แจงเพิ่มเติมหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่า แล้วแต่ศาล ศาลสามารถทำได้ เช่น ศาลอาจจะบอกว่าที่คุณเขียนมาแบบนี้ ขอเอกสารหลักฐานมาดูหน่อย ปกติเราจะส่งเอกสารแนบไปอยู่แล้ว แต่บางทีน่ะ เราอาจจะคิดว่าของแบบนี้ใครๆก็รู้ ซึ่งศาลอาจจะไม่รู้ก็ได้ ความคืบหน้า รัฐมนตรียุติธรรมชี้เป็นสิทธิ์ของทักษิณ เลี่ยงฟันธงยื่นฟ้อง หนึ่งหนึ่งสอง ยุคคสช.ชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ เมื่อเวลา เก้านาฬิกาวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม ให้สัมภาษณ์ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี กรณีคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี เตรียมร้องขอความเป็นธรรมต่อสำนักงานอัยการสูงสุด ในคดีอาญามาตรา หนึ่งหนึ่งสอง โดยอ้างพนักงานสอบสวนโดนข่มขู่จากคณะรักษาความสงบแห่งชาติ ว่าเรื่องนี้ไม่เกี่ยวข้องกับกระทรวงยุติธรรม ต้องสอบถามสำนักงานอัยการสูงสุด เพราะเป็นส่วนของกระบวนการยุติธรรม ยืนยันว่ากระทรวงยุติธรรมไม่มีอำนาจเข้าไปพิจารณาซึ่งเป็นอำนาจของอัยการสูงสุด ในการตัดสินผู้สื่อข่าวถามว่าตามหลักการเมื่อมีการร้องขอความเป็นธรรมต้องดำเนินการอย่างไรบ้างพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าในกระบวนการยุติธรรมคดีทางอาญาจะเปิดโอกาสให้กับทุกฝ่ายทั้งผู้ถูกกล่าวหาและผู้กล่าวหาสามารถยื่นขอความเป็นธรรมได้ตลอด ไม่มีการห้ามในขั้นตอนใดและอำนาจการพิจารณาก็เป็นของอัยการสูงสุดเช่นกัน เมื่อถามว่าลักษณะเช่นนี้ต้องการเปลี่ยนผู้ทำคดีหรือไม่ รัฐมนตรียุติธรรมกล่าวว่าไม่ทราบรายละเอียดและจากที่ฟังโฆษกสำนักงานอัยการสูงสุดว่า ยังไม่ได้รับเรื่องจึงยังไม่เห็นรายละเอียดจึงไม่อยากจะตอบคำถามสมมุติเพราะอาจจะสับสนที่ผ่านมามีการร้องขอความเป็นธรรมกับอัยการสูงสุดมีทุกคดีแต่ไม่ได้เป็นข่าว เมื่อถามว่าข้ออ้างที่ว่าคสช.ข่มขู่พนักงานสอบสวนฟังขึ้นหรือไม่ พันตำรวจเอกทวีระบุว่า หลักใหญ่เรื่องของการ สอบสวนชอบหรือไม่ชอบนั้น เป็นหลักสำคัญของคดีอาญาเช่น พนักงานสอบสวนมีอำนาจหรือไม่หรือพนักงานสอบสวนสอบสวนโดยชอบหรือไม่ ไม่ว่าจะเป็นพนักงานสอบสวนหรือพยานหรือส่วนอื่นๆที่เกี่ยวข้องทำให้เกิดการบังคับขู่เข็นหรือการกระทำใดๆเพื่อให้เกิดการจูงใจซึ่งประเด็นสามารถร้องขอความเป็นธรรมได้ ผู้สื่อข่าวถามว่าคดีมาตราหนึ่งหนึ่งสองของคุณทักษิณ ผ่านเจ้าหน้าที่ตำรวจรับเป็นเจ้าภาพแจ้งความดำเนินคดีในขณะนั้นพันตำรวจเอกทวีกล่าวว่าอำนาจการสอบสวนจะมีแค่พนักงานสอบสวนทหารไม่ใช่พนักงานสอบสวนและถ้าเป็นคดีพิเศษก็จะเป็นอำนาจของกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือ ดี เอส ไอ ถือเป็นขั้นตอนตามปกติ เมื่อถามว่า ยืนยันว่าคสช.ใช้ช่องทางตามปกติในการดำเนินคดีคุณทักษิณใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีกล่าวว่ากระบวนการสอบสวนจะเป็นตำรวจหรือ ดี เอส ไอ คนอื่นไม่มีหน้าที่อำนาจในการสอบสวนเว้นแต่เป็นเรื่องเฉพาะการปรับ เรื่องการสอบสวนของกตร.ก็สามารถดำเนินการได้ เมื่อถามย้ำว่าสมัยนั้นให้เจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นผู้ยื่นฟ้องถือว่าชอบด้วยกฎหมายใช่หรือไม่พันตำรวจเอกทวีระบุว่าสรุปไม่ได้ต้องไปดูว่าเขาจะไปต่อสู้ว่าการสอบสวนมีอำนาจและชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ในกรณีการบังคับขู่เข็นหรือการจูงใจถือเป็นการสอบสวนชอบหรือไม่ชอบเป็นประเด็นในรายละเอียดแต่ละเรื่องไปความคืบหน้าภูมิธรรมลั่นอย่าคิดเยอะปมทักษิณทิ้งบอมคนบ้านป่ายันไร้ปัญหาพรรคร่วม เมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบนาทีวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้า ร้อยหกสิบเจ็ด ที่ทำเนียบรัฐบาล นายภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ให้สัมภาษณ์ถึงกรณีคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี ระบุถึงสถานการณ์การเมืองความวุ่นวายที่เกิดขึ้น มาจากคนในบ้านป่า ว่าคุณทักษิณบอกว่าพูดเฉยๆ ไม่รู้ว่าคนในป่าคือใคร เราอย่าไปวิจารณ์ในสิ่งที่ไม่รู้ว่าคุณทักษิณคิดอะไร และคงพูดยาก ผู้สื่อข่าวถามว่าพรรคเพื่อไทยมองอย่างไรที่คุณทักษิณระบุเช่นนี้ นายภูมิธรรมกล่าวว่าพรรคเพื่อไทยดูแต่เรื่องที่ตัวเองเกี่ยวข้องว่ามีอะไรบ้างและพยายามแก้ปัญหาเรื่องเหล่านี้ วันนี้ทุกคนนั้นต้องช่วยกัน บางประเด็นที่เป็นเรื่องของความเห็นต่าง บางประเด็นที่เป็นเรื่องค้างในกระบวนการยุติธรรมที่ต้องการทำให้จบก็คือควรจะให้เป็นหน้าที่ของกระบวนการยุติธรรม เมื่อถามย้ำว่าการที่คุณทักษิณพูดเช่นนี้จะทำให้กระบวนการการต่อสู้คดีนั้น รวมถึงคดีของนายเศรษฐาทวีสิน เกิดความยุ่งยากขึ้นหรือไม่ นายภูมิธรรมกล่าวว่าไม่เกี่ยวกันเลยกับสิ่งที่คุณทักษิณพูด และเป็นเรื่องปกติที่คนเรานั้นเมื่อมีความเห็นในเรื่องต่างๆก็แสดงออกมา เป็นเรื่องของคุณทักษิณไม่เกี่ยวกับพรรคการเมืองและใครทั้งสิ้น ส่วนสถานการณ์ของคุณทักษิณและคดีต่างๆ เป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม ไม่มีใครแทรกแซงได้